เอีย คำลง คำลงก็คำลง คำลง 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 เมื่อใด น้อจัน จะให้พรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ชีวิต สมหวัง พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเอาแต่ถ่ายทำไมมัน ไม่เต็ม เราไม่เต็มหรือดาวไม่เต็ม พระจันทร์ พระจันทร์พระจันทร์คือลายดวงแท้ดวงไหนคือพระจันทร์ของแท้ดูสิคะว่าดวงไหนเป็นพระจันทร์ดวงแท้ ตามหาคอนเทนต์ตามหาคอนเทนต์จะกำหรือเวนคอนเทนต์อะไรกันว่า ถ่ายไปถ่ายมา ไม่มี เนื้อหาไม่มีสาระไม่มีคนดู สีสดใส ไปไหมคะเพื่อนเพื่อน สีขาวโอ้ยงามค่ะงามแต่งามแต่งาม สวยงามบ่จ้า สวยงามบ่คะ ข้อยก็เคยเห็นนี่แหละเขาออกดอกงามเนาะค่ะงามจ้า ตามหาคอนเทนต์ตามหาคอนเทนต์ จะกรรมหรือเวรคอนเทนต์มันก็ไม่ปัง คิดน้อยคิดใหญ่ ทำไรทำไปก็พัง จนหมดความหวัง จะหาคอนเทนต์อันยัง เวลาไม่มีมันก็ไม่มีจริงๆจะถ่ายอะไรเนาะถ่ายอะไรก็ไม่ปังแล้วนี่อะไรจะถ่าย สวัสดีพี่น้องฟังไปเฮ้ย ฟ้าฟ้าสวย เสียงนกเสียงเครื่องบินเสียงหยังน้อธรรมชาติพี่น้องจักสิถ่ายหยังดอกจักสิเอาถ่ายหยังดอก มาหอดแต่วันตัวนี้ก็ถ่าย <laughs> บ่อยากเสื้อสายตา ตอนนี้เกียรโมงกว่าตอนนั้นยังเป็นกาเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นลูกแล้ว เป็นลูกแล้วพี่น้องเป็นหมากแล้วเป็นหมากแล้วพี่น้อง บ่อยากจะเสื้อสายตาตอนนั้นยังเป็นต้นกาตอนนี้จะได้เก็บผลแล้ว เขามาเองจ้าเขามาเองออกออกตัวไหนเนาะขอโชคขอลาภ ขออยู่ดีมีแห้งอาพึ่งกันนะกันเด้ออีแม่เสาทีแบบนี้ให้อยู่นะนี่อาหารปลอดสารนี่เออ โชคมันมันดำดำรวยๆสุขภาพแข็งแรงเด้อ <laughs> เอาไปซะ ไปตะไปตะ เอาไปซะทำไมไม่ไปอะเอาไป น้ำอยู่นั่นเออไปแล้วน้ำนั่น นั่นมีน้ำนะเออแม่ปล่อยน้ำให้เล่นนะลูกนะ ขังไม่ได้หรอกรัฐบาลเขาจะมาจับลูกรีบ